อรุณสวัสดิ์ วันที่ 3 วันนี้เป็นเด็กเกเรตื่นสายครับ ตื่นตั้งแต่บ่าย ก็กลายเป็นก้ากับแทนไปกินข้าวก่อน แล้วก็เดินมาเจอพอดี ไปกินอะไรมา หมูทะหมูทะเลยเหรอ
ไอ้ร้านแรกที่เรากินกันอ่ะ
แต่คนเต็มเลย
คืนแรกอ่ะคนเต็มร้านเลย
ฮะตอนเนี้ยนะ
เออ
โอ้โดนลงโทษเลยเฮียตื่นสาย อดกินด้วยเลย เฮ้ยคุณแต่งตัวนี่คุณไปวิ่งมาปะเนี่ย
ไปวิ่งมาครับ
เชี่ยในที่สุดก็ได้ทำ
วิ่งรอบนะ ตรงนี้เป็นสวน
แล้วมันร้อนไหม
ไม่ร้อนมีต้นไม้แบบว่า
มึงมาวิ่งกี่โมง
9 โมง
อ๋อโอเคเวลาดีอยู่
ถึงสวนประมาณ 9:20 กินข้าวเสร็จแล้ว
กูก็ตื่น
มึงตื่นกี่โมง
ก็พร้อมกันอะแต่กูลงมาซื้อกาแฟ
คือถ้ามึงไม่โทรมากูยังหลับอยู่เลย
แต่บอยพิมพ์ไปแล้วว่ามึงไปกินกันก่อนเลย
พี่พิมพ์แล้วบอกว่าไปกินก่อนเลย
เราขึ้นไปรอมันห้อง
เจอกันพี่
โอเคเดี๋ยวเจอกัน นั่นแหละครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าที่ผมเดินไปไกลๆอ่ะหน้าแดงเลยนะคือแม่งแบบร้อนแบบแม่งร้อนกว่าไทยเว้ยแชท คุณผู้ชมแชทที่อะไรไม่ได้ไลฟ์อยู่เดี๋ยวคนไทยโอเคเฮ้ยพี่อยู่ไทยร้อนไปเยอะ มันร้อนตอนนี้มันร้อนกว่าจริงๆแล้วก็วันนี้น่าจะกินเสร็จแล้วรีบออกเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องไปถ่ายคอนเทนต์วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู merch หรือ merchandise ก็คือของพวก gadget พวกเสื้ออะไรต่างๆที่เขาขายมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับบูธด้านหน้าที่เราถ่ายให้ดูวันแรกเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะทุกท่าน ถึงแล้ว นะครับร้านที่เราจะกินก็เดินเลยโรงแรมมาหน่อยนึงแต่คือใกล้กว่าโอลิฟยังเมื่อกี้นะครับไปเข้าไปข้างในกัน
จริงมันคือซุปไอ้นี่เว้ยจำได้ไหมไก่ตุ๋นยาจีนที่เราเคยกินครั้งแรกที่เราไปจีนตาเลย
ประมาณนี้ ซึ่งไม่คุ้นเลยโอเคครับตอนนี้ข้าวมาแล้วต้องยอมรับตรงๆว่าร้านที่เรามาเนี่ยผิดร้านนะครับแต่ว่า อร่อยเฉย
อืมอร่อยจริง
นี่ครับไก่ ปลาหมึก แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้แต่ว่าอร่อยอร่อยจนลืมถ่าย
ฮะ ใช่เหรอ
คุณนึกว่าปลาหมึก
แต่อร่อยแต่อร่อย
ไม่ถ้ามันเป็นปลาหมึกมันก็ต้องอร่อยด้วยไง
เออมันอร่อยนะ
อืม
เป็นไง
Very good เราถึงที่งานแล้วครับก็มีคอนเสิร์ตด้วยคนเต็มเลย อ๋อ ร้อน39องศา39องศา เนี่ยผมมากินก่อนแล้วก็ตอนนี้ก้ากับแทนไปซื้อเบอร์เกอร์
ซื้อเบอร์เกอร์มาตุนไว้
ซื้อเบอร์เกอร์มาตุนไว้ตอนที่เราแบบระหว่างไลฟ์นะครับจะได้กินจะได้ไม่หิวเดี๋ยวรอก้ากับแทนมาไปดู merch บูธต่างๆ ทั้งหมดเลย แล้วก็ร่วมสนุกด้วยจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อแบบมี PNC รอบหน้าหรือแบบเผื่อคนดูอยากจะมา
ถูกต้องถูกต้องตอนอากาศเย็นนะวันนี้ วันนี้เย็นกว่าเมื่อวานนะ
39 องศา
หมายถึงติดลบใช่ป่ะ
ร้อนจี
<laughs>
โอเค โอเคครับ ก็วันนี้เราอยู่กับโค้ชจักรนะครับ สวัสดีครับโค้ชจักรอีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็น้องๆจะขึ้นไปแข่งแล้ว อยากจะถามอะไรโค้ชจักรนิดนึงต่อจากเมื่อวานเลยเพราะว่าเมื่อวานเหมือนน่าจะยังมีข้อผิดพลาดถามว่าวันนี้พร้อมมากแค่ไหน
จริงๆเมื่อวานก็พร้อมแล้ว วันนี้พร้อมกว่าเดิมตรงที่ว่าเราแก้มาว่าวันนี้เราจะเล่น aggressive มากขึ้น เราจะไม่รอแล้ว เราพบว่าสัญญาณเล่นของทีมอื่นค่อนข้างชัด คือเขาบวกกันคือเขาบวก เพราะนั้นเราสามารถจะ take ประโยชน์ตรงนี้ได้คือว่าถ้าแทนที่เราจะรอเราก็เอาไปดูว่าเขาทำอะไรกัน แล้วเราก็แจมมาเพื่อจะสร้างพื้นที่เพื่อสร้างความได้เปรียบ วันนี้เราก็จะเห็นว่าเราน่าจะไม่เล่นรอแล้ว
คือเรียกได้ว่าวิธีการเล่นชัดเจนมากขึ้น จากที่ฟังโค้ชจักรนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยนะ แล้วก็ถามโค้ชจักรเพิ่มเติมนิดนึงว่าน้องๆ 4 คนเนี่ยตอนนี้happy ไหมมั่นใจไหมหรือว่ายังกดดันตัวเองอยู่
จริงๆแล้วเมื่อวานถามว่ากดดันเรื่องอะไรก็น่าจะเป็นไม่รู้สึกว่ากดดันนะแค่ว่ากำลังเรียนรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงกันอยู่อะไรเงี้ยถ้าเป็นกดดันก็อาจจะเป็นพฤติกรรมที่เล่นด้วยกันแข่งครั้งแรกมีความคิดแต่ยังไม่กล้าทำภาระมันตกไปที่IGL เยอะไปหน่อยว่าเฮ้ยจะทำดีหรือไม่ทำดีอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยแก้มาด้วยการที่ว่าถ้าอยากทำก็ออกไปทำไม่ต้องติดอะไรเรามีโอกาสแค่2วันมันต้องทำให้เต็มที่
โอเคครับ ก็จากที่ฟังเหมือนน้าดำมั่นใจแล้ว ตอนนี้แฟนๆ ติดตามทีมชาติไทยเยอะมากฝากโค้ชจักร cheer up หน่อย
ก็ฝากเชียร์น้องๆทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยครับก็น้องๆค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ไม่ได้ตื่นตระหนกไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรก็คือค่อนข้างมั่นใจตัวเองว่าก็แค่เราก็แค่ทำอย่างนี้วันนี้ก็จะทำชัดเจนมากขึ้นก็เชียร์ด้วยกันครับ
โอเคครับ ขอบคุณโค้ชจักรมากแล้วขอให้ทีมชาติโชคดีครับผม
ครับ
สู้ๆครับ ตอนนี้กำลังถ่ายรูป เก็บไว้มาที่เกาหลี แล้วพวกเขาใส่ขาสั้นมาหมดเลย ตอนแรกผมก็เกือบใส่นะ แต่ว่าร้อนคือไม่อยากโดนแดดเผา เวลามันร้อนมันร้อนจากพื้นเนี่ย ผมก็เลยใส่ขายาวมา ไม่งั้นแล้วเป็นแก๊งขาสั้นกันละ เดี๋ยวถ้ารูปเสร็จจะพาไปดู merch ด้านนอกแล้วว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ เมื่อกี้ผมแอบดูมาแล้วแป๊บนึง ไม่เยอะมากแต่ว่าแต่ละอันคือดี เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรหมดแล้วบ้าง <laughs> อะไรเหลือบ้าง เห็นเขาว่าเสื้อไทยหมดแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ใครซื้อ จริงๆผมเอง ผมเหมาให้ ยอก เดี๋ยวไปดูกัน โอเค
แล้วก็ finish กูเป็นเสื้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกำแพง challenge นี่กูตั้งเมื่อกี้เลยตั้งเมื่อกี้เลย <laughs> กูตั้งเมื่อกี้เลย
เรา challenge ที่อะไรเหรอ
เรา challenge กันเองเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบูธ merch ทุก ๆ อย่างเลย มันมีอะไรทำบ้างในแต่ละบูธเผื่องานหน้ามีเกิดขึ้นที่ไทย หรือแบบต่างประเทศไกลๆใกล้ๆหน่อยคนดูอยากบินมา
เฮ้ย spoil อะไรปะเนี่ย
เผื่อไว้เพราะว่าเขาจัดที่ไทยบ่อยเขาจัดที่ไทยบ่อย
อ๋อ อ๋อ
เราไปบูธแรกเดี๋ยวบูธแรก เอาไอ้ก้าดีกว่า
มาพี่มา
น้องพาไป
สวัสดีครับทุกคนบูธแรกนะครับผมตรงนี้เลย
ไม่ใช่ ทางนี้
ตรงนี้นี่คือ Predict the Winner มันก็คือการทำนายแหละว่าประเทศไหนได้ถ้วยรางวัลนี้ไป
ไหนลองสักหน่อยดิ
โอเค ถ้าดูจากตรงนี้นะครับผมคิดว่า เขาให้แบบว่าเขียนชื่อแล้วก็มีแบบว่าเราจะเป็นทีมชาติอะไร ผมว่าน่าจะเป็น lucky draw
อุ้ยได้พวงกุญแจ
อันนี้คือน่าจะ lucky draw เขาน่าจะจับอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูถ้วยไหมอันนี้คือแต่ละประเทศก็คือมี 24 ทีม
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ถูกไหม ถูกไหมถูกครับผม predict ทีมนั้นอะทีมอะไรอะทีม
ทีมไทย
<laughs> ไทยครับผมทีมไทยแน่นอน ทีมไทยอยู่แล้ว
เขาว่าให้เราเขียนละแล้วก็ predict แล้วก็ได้พวงกุญแจไปเลยคือแค่มาเล่นคือได้พวงกุญแจเลยพอ
ใช่ แล้วก็หยอดไป
predict เสร็จถ้าเราทายถูกเหมือนได้1 ล้าน coin 1 ล้าน coin 1 ล้าน coin เฮ้ยจากพี่
จากพี่เอง
พอดีพี่รวยโทษที หยอกนะไอ้เหี้ย
<laughs> เอาจริง
ตอนนี้เราก็อยู่กับบูธที่2เดินมานิดเดียวเลย PUBG Gift Zone ก็คือเหมือนทุกคนอะต่อแถวมาเพื่อหมุนกาชาพอหมุนกาชาเสร็จเนี่ยน่าจะไปแลกด้านหน้าเพื่อรับของรางวัลบูธนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเหมือนเป็นกาชาแหละอันนี้ดีกว่าบูธนี้ดีกว่าผมว่าน่าจะเป็นบูธที่เสียเงินเยอะที่สุดแทน ลุย
อะไรเพื่อนบูธนี้ก็ตรงตามตัวครับมันคือ merchandise มันคือเสื้อที่เขาขาย ก็มันจะเป็นเสื้อที่เขาผลิตแค่ปีละครั้ง แล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย ใช่ปะวะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ พวกนี้ลายเสื้อทีมชาติอ่ะพอถ้าเกิดปีนี้เราไม่ซื้อปีหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบ แต่ละปีมันก็จะมีธีมที่ต่างกันออกไป ของไทยอันนี้ทีมชาติไทย ถ้าใครซื้อไม่ทัน ซึ่งตอนนี้ไม่ทันแล้ว เพราะว่าหมดแล้วของไทยคือฮอตมากฮอตเวอร์ขายดิบขายดี นอกจากมีเสื้อทีมชาติแล้วมีนี้มีธงที่เขาชู นะเวลาเชียร์ในฮอใช่ ของไทยอยู่นู้น ให้เห็นของไทยสีแดงๆขอบๆอันนี้เห็นเปล่ากล้องเห็นเปล่า อันนี้
ไอ้พวกนี้คือ merch ที่เราได้นี่หว่า
ใช่ใช่แล้วก็จะมีพวกเสื้อยืดแล้วก็มีที่มันเป็นเสื้อแบบ อันนี้เขาเรียกผ้านะผ้าแบบผ้าร่มอ่ะมี
แคป
keycap อันนี้ packaging เขาดีมากเลยนะเขาทำแบบเงี้ยแล้วก็พวกกระทะกับปืนอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวนะไม่ได้ขาย อันนี้ไม่น่าใช่ของทีมชาตินะแต่นั้น
ของเกาหลี
เป็นของพิเศษของเกาหลี
เสื้อแบบเบสบอลน่ะ
หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาจริงแทบหมดทุกประเทศนะเท่าที่เห็นเนี่ยไม่มีละ
ไม่เหลือแล้ว
ก็ตกราคาตัวละเท่าไหร่วะ
เจอที่ 1,600
เจอซี่1,600ประมาณ1,600 บาท และคิดว่าหลังจากจบงานนี้น่าจะมี up ราคา แล้วก็บูธนี้ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเราไปดูบูธน่าจะเป็นบูธที่ไอกีนสนใจที่สุดอยากจะรีวิว เหมาะกับสภาพอากาศที่กำลังแบบแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ เย็น รับช่วงต่อ
มันคือ PUBG Nation Lounge มันคือ PUBG Nation Lounge ซึ่งไออันซ้ายนี่คืออะไรวะ
เขาเขียนว่า throw a water bomb
Throw a water bomb ถ้าน้ำแตกเนี่ยก็คือเปียก
ดูเขาปากับเราเขาปายังไงอ๋อ
อะไรขอดูดิ
จะมีเป้าให้ปลาเห็นป้าเป้าทางขวาเนี่ย
มึงก็ต้องแม่นพออ่ะ
ถ้าปลาโดนเป้าก็จะลูกโป่งก็จะแตก
อ่ะโอเค
แล้วน้ำก็จะแบบ
เพื่อเอาใจแฟนคลับของเรานะครับคนที่ดูเรานะครับเดี๋ยววันนี้เราเล่นให้ดูให้กินเป็นคนนั่ง ผมเชื่อ
ไม่ใช่กูเป็นคนปา
พวกกูไม่แม่นอยู่แล้วมึงไม่มีโดนให้กินนั่งเมื่อกี้เป่าฉุกกันแล้ว
โอเค อ๋อ
ถ่าย
ถ่ายหรือยังเป่ายิงฉุบถ่ายแล้วเนาะโอเค
โอเคถ่ายแล้ว
อันนี้คือต้องปาให้โดนเป้า มันถึงจะเปียก นี่ครับเป้าเป้าเป้า โอ้โทษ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 
ไม่รับไม่รับ
โทษโทษโทษ
ไม่รับไม่รับไม่รับไอ้บอยลง
วันวอวันวอ
มันต้องปามันต้องปาเอา
โอ้ย
ไม่รับไม่รับเลื่อนเลื่อน
เอาต้องปาเอา
กูเปียกเลย ความแม่นน่ะพี่มันของแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเย้
เดี๋ยวกูเอาให้
โอเคเพื่อนเอาให้หน่อย เฮ้ย เฮ้ยอย่าไม่แตกอย่าไม่แตกได้แก้มือแก้มือ อย่าไม่แตกมันยังไม่แตกไง
แตกไม่แตก มันไม่โดนวะ
เอาหน่อยวะ ซิกแลตวะ
ไอ้เหี้ยมันของจริงว่ะแม่งปาโดนจริงว่ะ
Okay, you guys have stamp? Thank you, 감사합니다. แล้วก็บูธทางด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นการแบบกินน้ำแบบพวกซื้อน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นน่าจะเอาแต้มไปแลกนะครับเพราะว่าผมเห็นคนนั่งกินอยู่เยอะ นะครับก็บูธทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้สนุกอะ
สนุกครับ
โอ้กำลังร้อนเลยดิใช่ปะ
ครับพี่บอย
กำลังร้อนเลย
39 องศา
39 องศาโอ้อยากเย็นพอดี
สงกรานต์เกาหลี
โอ้เมื่อกี้กูลื่นพอดีเลยอยู่ๆก็ลื่น
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณพี่กำแพงครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเตรียม stream ก่อนนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม Watch Party ของเราทุกวันนะครับเวลา 4 โมงไทยนะครับฝากเชียร์ทีมชาติไทย PNC ด้วยครับเจอกันครับผม
ครับ
โอเค หลังจากที่เราสนุกกันมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะทำงานแล้วตอนนี้ก็ผมกล้าแล้วก็แทนมาเต็มตัวแล้วนะครับส่วนกรีนก็เปลี่ยนเสื้ออยู่โอ้โหแล้วกูลื่นกูทำเป็นลื่นคอนเทนต์เนี่ยตลกตลกเจ็บตัวไงกูเปียกด้วยเลยนะครับเพราะว่าตรงพื้นมันเปียกอยู่แล้วนะครับหลังจากนี้เราน่าจะทำงานกันแล้วเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวไปไหนกันต่อว่ากันอีกทีครับผม
สวย Let's go Thailand
มองจริง
โอเครอดตัวไปรอดตัว
มึงไม่ได้เด่นเพื่อนมึงไม่ได้ไม่มีใครมองจริง
ว่าเกมนี้ได้เนี่ย
เฮ้ย
แทนเมื่อวานพัก3เกมไอสัตว์เอ้ย Let's go Thailand Let's go Thailand มีเสียงเห็นเปล่ามาเลย
นี่ก็ง่ายอยู่แล้วนะไอ้สัตว์
นี่คือได้นี่คือจบเลยโอ้ยมัดโอ้ย เฮ้ยเราตรงจัดสวยจัด แล้วน้องคุณคมจัดโอ้ เก่งแล้วน้องเก่งแล้ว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 
สนิทไปหมด โอ้นี่ครับกองเชียร์เวียดนามนะ
꼭 챔피언이 누가 될지 내일 만나보실 수 있으니까 저희는 내일 꼭 찾아와 주시기.
โอเคครับก็เรา stream แล้วก็กลับมาเลยเพราะว่าวันนี้เหนื่อยจัดเมื่อวานผมติดไว้ว่าผมกินแล้วผมแพ้อะไรผมวิจัยมาแล้วถ้าวันนี้ผมกินแล้วผมขี้แตกกว่าเมื่อวานก็คือชัดเราก็จะแบนน้ำร้านนี้ไปกินช็อกโกแลตไม่ปวดขี้น่าจะปวดเพราะว่าวันนั้นกิน
ขี้แตก
นมกล้วย
<laughs> กินกับผมนี่หว่า
แล้วก็วันนี้เข้ามาตามที่ทุกคนขอบอกว่าอยากเห็นสองคนนี้บ่อยๆเพราะเขาไม่ค่อยได้ถ่ายกัน
เออ
อ่ะคุณก็ปิดกล้องปิดคลิปกันซะหน่อยวันนี้ อ่ะไอ้นี่นอน <laughs> อ่ะแค่บอกลาแค่นั้นก็พอ
อ่ะ อ่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ตอนตื่นครับทุกคน
พรุ่งนี้เรานัดกันกี่โมง
วันนี้ ไม่ไหวอ่ะบ่ายโมง บ่ายโมงเวลาเกาหลี
พรุ่งนี้มีแอปป้าด้วยต้องนอนให้เต็ม
ใช่
ใช้เวลาให้คุ้มค่า
เจออะไรคุ้มค่า
เพราะเขาอยู่กับเราน้อย
น่าจะประมาณ6 นาที
น้ำแต่เขาก้าวขาเหยียบบันไดขั้นแรกว่ะ
ถูก
โอ้เวลาเป็นเงินเป็นทอง โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของบอยมิโนรุนะครับ
วันนี้ day 3
Day 3
เดือน3เหรอ
พรุ่งนี้ day 4
พรุ่งนี้ Day 4โอเคก็มีเหลืออีกวันหนึ่งเนาะโอเคครับไว้เจอกัน
เอาตัวรอดให้ได้อะ Day 4อ่ะใช่ไหมพี่อย่าลืม
เราต้องเอาตัวรอดทุกในทุกๆวัน
ถูกต้องถูกต้องครับผมอันนั้น Day 4อันนั้น Day 4พี่
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไม่แก้ด้วย
อ๋ออะไรวะเนี่ย
ไอ้กูไม่รู้ดิ
เจอกันครับ
โอเคเจอกัน
เจอกันครับ